สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับอยู่กับผมนะครับช่างเบสจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ช่างเบสมี อ่าเมนบอร์ด Notebook นะครับ ตัวนี้จะเป็นเมนบอร์ดของ Notebook Lenovo นะครับ ก็ประมาณสัก Gen Gen สี่ Gen ห้า นะครับ เครื่องนี้มาซ่อมในอาการที่เครื่องเนี่ยมัน เปิดไม่ติดนะครับเปิดเครื่องไม่ติดเลย ใช้งานไม่ได้นะครับช่างเบสลอง ถอดเครื่องมาเช็คดูนะครับ ดูว่ามันเป็นที่อะไรลองดูดูลองคลำๆดูนะครับ ไปเจอจุดที่มันเสียอยู่นะครับ คือ จุดนี้เลยเนี่ย ก็คือมันจะมีรอยไหม้นะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนลักษณะเหมือน เอ่อตัว C นะครับ มันช็อตนะครับช็อตแล้วก็ไหม้ไปที่เมนบอร์ดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาล้างนะครับ ล้างทำความสะอาดนะครับเอาตัว C ที่มันเสียนะครับ ออกไปนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ลองขยายดูนะว่ามัน เป็นไงบ้างนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราเอาน้ำยาลงไป แล้วก็ทำความสะอาดมัน ถ้าสังเกตดีๆไม่รู้จะกล้องไม่เห็นครับ มันจะมีรอยแตกนะ ที่ตัว C เนี่ย จุดเริ่มต้นที่มันทำให้เครื่อง มันมันช็อตนะครับ ก็คือเจ้ารอยแตกของ ตัว C ตัวนี้นะครับ ซึ่งเมื่อมันแตกมันรับไฟฟ้าไม่ได้ครับ มันก็รั่ว มันก็เปรียบเสมือนตัว C เปรียบเสมือนถังน้ำนะครับ ถังน้ำแท้งน้ำที่มันคอยใส่น้ำไว้นะครับ เมื่อถังน้ำมันแตกนะครับ น้ำมันก็ทะลักออกมานะครับ ไฟมันก็ ไหลออกมานะครับ รอบๆนะครับ มันก็เลยทำให้เกิดความร้อนแล้วก็การช็อตเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวช่างเบสจะมีดเนี่ยปาด ปาดออกนะครับ เอาตัว C ตัวนี้ออกไปเลยนะครับ แล้วก็ปาด เจ้ารอยที่มันไหม้ออกไป ปาดมันทิ้งเลยนะ นี่ประมาณนี้ ตัวนี้ก็ออกด้วย เดี๋ยวเราก็จะมาเช็คตัวไอ ไอ ซี นะครับ ตัวนี้ ไอ ซี ตัวเนี้ย ไอ ซี ว่าตัวไอ้ มอสเฟตนะครับ ว่ามันทำงานได้หรือเปล่านะ อุ้ยมันออกแล้วนี่ เราจะตัดตรงนี้ออกนะ ตัว เมนบอร์ดเนี่ยครับที่เราเห็นมันเป็นเหมือนเป็นแผ่นเหมือนแผงวงจรอยู่นะครับมันจะมีเส้นพวกลายวงจรแบบนี้ครับ จริงลายวงจรพวกนี้ครับมันมีหลายชั้นนะครับเมนบอร์ดตัวหนึ่งนะครับอย่างเช่นเมนบอร์ด Notebook ตัวนี้ครับอย่างต่ำๆนะครับมันจะมี layer ของตัว แผ่นทองแดงนะครับแผ่น พี ซี บี ที่มันซ้อนๆกันอยู่นะครับ มันจะซ้อนกันอยู่ประมาณขั้นต่ำก็ประมาณสักสี่ชั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบ รุ่นใหม่ๆนะครับยิ่งรุ่นใหม่ๆก็ยิ่งซ้อนกันเยอะนะครับมีการทำงานที่ซับซ้อนเพิ่มขึ้นไปนะครับ มันก็จะเพิ่มลายวงจรการทำงาน ของไฟก็มากขึ้นนะครับ อันนี้จะสังเกตว่าอันเนี้ย ข้างบนเนี่ยครับ ชั้นที่มีสีสีเนี่ย จะเป็นชั้นแรกชั้นด้านบนนะ ถัดไปก็จะเป็นชั้นที่มันเป็นเหมือน เอ่อ layer ของฉนวนนะครับแล้วถัดไปที่มันเป็นเหมือนแวบๆเนี่ยเนี่ยที่ช่างเบสกำลังขูดอยู่เนี่ยนะ มันจะเป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับที่มันเป็นเหมือนเอ่อ กาวนะครับ ชั้นนี้จะเป็นเหมือนกาว กาวในที่นี้คือตัวเอ่อ ที่มันเป็นขั้วลบนะครับก็คือถ้าเกิดว่าอันเนี้ยมันมาโดนกับไอ้ชั้นบนเนี่ยชั้นบนนี่มันเป็นไฟ มันก็จะช็อตนะครับอันนี้ลักษณะนี้ก็คือเดี๋ยวเราต้องขูดนะที่มันเชื่อมต่อกันเนี่ยกับกาวเนี่ยออก นะครับตัดมันออกไปนะครับ
ไม่ใช่คืออยากรู้มา
เมื่อตัดแล้วก็ลองเช็คดูนะว่า มันหายช็อตหรือเปล่านะครับ มิเตอร์วัดดูนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้กาว กาวที่ซ่อมเมนบอร์ดนะครับ ปะยางลงไปนะครับ ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้เรามาดูนะครับวิธีการที่ว่าเราตัดเมนอ่า ลายของเมนบอร์ดที่ว่ามันช็อตกันนะครับตัดออกนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาไล่ดูนะว่ามันยังช็อตอยู่หรือเปล่าแล้วก็ทำการซ่อมนะ ซ่อมเมนบอร์ดนะครับแผ่น พี ซี บี นะครับ อันนี้คือการซ่อมเมนบอร์ดที่แท้จริงเลยนะ ไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนอะไรในเมนบอร์ดนะซ่อมตัวเมนบอร์ดเลยนะ อ๋อคลิปนี้นะช่างเบสจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า จะจบงานตัวนี้ได้ยังไงนะที่มันมี รอยไหม้ลักษณะ ลักษณะแบบนี้แล้วก็ได้ทำการเหมือนเอ่อ ทำให้ รอยไหม้เนี่ยหายไปนะครับ ปาดมันออกนะครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ